สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับเพอนะคะ ก็เพอเป็นทีมงานคนหนึ่งในเงินหา .com สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเพอจะมาอธิบายวิธีการใช้งานตัวระบบโปรแกรม Social Connect Pro เนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเริ่มการดูระบบการใช้งานต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังก่อนว่าตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใคร โปรแกรมตัวนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับคน สี่ กลุ่มนี้โดยเฉพาะ คนกลุ่มแรกคือคนกลุ่มที่กำลังเปิดร้านค้าขายของออนไลน์ คนกลุ่มที่สองคือคนกลุ่มที่เป็น Affiliate คืออะไร คือ คือเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบที่ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้านะคะ คนกลุ่มที่สามคือคนกลุ่มที่กำลังทำงานในรูปแบบการเป็นตัวแทนจำหน่ายของร้านค้าร้านใดร้านหนึ่งเนาะ หรือคนกลุ่มที่สี่เนี่ยคือคนกลุ่มที่กำลังทำงานในรูปแบบธุรกิจเครือข่าย หรือว่าเป็นนักธุรกิจเครือข่ายนั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในสี่กลุ่มนี้ แนะนำนะคะ ดูวิดีโอนี้ให้จบเนาะ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยสร้างผลลัพธ์ในธุรกิจของคุณเนี่ยได้แบบมหาศาลแน่นอน ซึ่งงานที่คนในสี่กลุ่มนี้นะคะ จะจำเป็นจะต้องทำเหมือนเหมือนกันเนี่ย เป็นมีงานงานหนึ่งก็คืองานที่เป็นการหาคนเนี่ยเข้าสู่เว็บไซต์นั่นเอง หาคนเข้าสู่เว็บไซต์เพื่ออะไร เพื่อวันนี้เนี่ยให้มีคนมาซื้อของในร้านค้ากับเราหรือมาใช้บริการกับเรานั่นเอง หรือถ้าเกิดในรูปแบบของนักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือหาคนเข้าเว็บไซต์เพื่อให้เขาดูข้อมูลเพื่อมาสมัครทำธุรกิจต่อจากเรา ทีนี้เนี่ยในการหาคนเข้าเว็บไซต์เนี่ยนะคะ มันก็จะมี สองวิธีหลักๆด้วยกัน คือวิธีที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นวิธีในการลงโฆษณานะคะ ซึ่งอาจจะลงโฆษณาเป็นแบบเหมาจ่ายรายเดือน ลงเป็นแบนเนอร์เหมาจ่ายรายเดือนตามเว็บไซต์ หรือว่าก็อาจจะจ่ายเป็นรายคลิกนะ ถ้าเกิดมีคนคลิกเท่าไหร่จ่ายจ่ายเท่านั้นนะ ซึ่งการโปรโมทแบบเนี้ยคือมันก็ต้องเสียเงิน ถูกไหมคะ วิธีที่สองในการโปรโมทเนี่ยก็คือเป็นการโปรโมทโดยการโปรโมทเอง ซึ่งอาจจะไปโพสต์ตามเว็บไซต์ลงประกาศฟรี ไปโพสต์ตาม Facebook กลุ่มต่างๆ หรือว่าโปรโมทตามช่องทางอื่นๆเนี่ย ซึ่งในการโปรโมทของเราอย่างนี้เนี่ย มันก็ต้องเสียเวลา ถูกต้องไหมคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยในการโปรโมทหาคนเข้าเว็บไซต์เนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว ไม่คุณเสียเงินก็ต้องเสียเวลาสักสักช่องทางหนึ่ง จริงไหม ทีนี้พอเราเริ่มโปรโมทเสร็จปุ๊บเนี่ย เราหาคนเข้าเว็บไซต์ปุ๊บเนี่ยนะคะ มันจะมีคนคลิกแบนเนอร์ของเรา หรือมันจะมีคนคลิกลิงก์ของเราเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ คือเอาง่ายๆคือเวลาเราไปโฆษณาทั้งหมดเนี่ย มันจะมีคนที่เห็นโฆษณาของเราเนี่ย แต่ว่าไม่สนใจ ก็เลยไม่คลิกนะ คนที่สนใจเท่านั้นจึงจะคลิก ถูกไหม จึงจะคลิกโฆษณาของเรา พอคลิกปุ๊บเนี่ย อัตราการคลิกอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าคนที่เห็นโฆษณาเราทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อย คนเนี่ย จะมีคนคลิกเข้ามาสู่เว็บไซต์เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ พอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะโผล่ไปยังหน้าเว็บไซต์ของเรา ทีนี้นะคะ ลูกค้าที่คลิกเข้ามายังหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ย นั่นหมายความว่าเขาต้องมีความ สนใจในระดับหนึ่งจริงไหม ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเขาไม่มีความสนใจเนี่ย เขาก็คงจะไม่คลิกลิงก์เข้ามายังหน้าเว็บไซต์ของเรา จริงไหมคะ แต่ข่าวร้ายก็คือวันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยที่คลิกเข้ามายังหน้าเว็บไซต์ของเราทุกคนเนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ตัดสินใจซื้อสินค้าในทันทีนะคะ นั่นก็เป็นเพราะโอเคข้อแรกเลย คนบางกลุ่มเนี่ยอยากได้อยากซื้อนะคะ แต่ว่าไม่พร้อมเรื่องเงินบางทีเนี่ยตอนที่เขาคลิกลิงก์เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณช่วงกลางเดือนพอดีเลย เงินแกลบนะคะ ใกล้เงินใกล้หมดละกินตอนนี้ก็กินมาม่าแล้วจะมาซื้อสกินแคร์เพิ่มเติมเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ที่จริงไหมเขาก็อาจจะแบบโอ๊ยไม่มีเงินก็เลยแบบไม่สามารถซื้อได้ในตอนนั้นในทันทีแต่อยากได้นะแต่แต่ซื้อไม่ได้อะนะคนกลุ่มที่สองเนี่ยนะคะที่คลิกลิงก์เข้าไปเนี่ยก็จะมีคนกลุ่มที่ยังลังเลยังไม่มั่นใจในความคุ้มค่าของสินค้าของเรานะคะหรือว่าโอเคบางทีเนี่ยเราขายสกินแคร์ปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยตกลงไอ้สินค้าตัวนี้เนี่ยมันใส่สเตียรอยด์หรือเปล่ามันใส่นู่นใส่นี่ลงไปหรือเปล่าอันตรายกับหน้าเราไหมเขาอาจจะยังไม่มั่นใจหรือถ้าเกิดวันนี้คุณทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยแบบคุณมีความสามารถที่จะนำเขาได้จริงๆหรือเปล่านะหรือว่าไม่ว่าเราจะเปิดร้านค้าขายของออนไลน์ก็ตามเนี่ยพอเปิดไปปุ๊บเนี่ยบางทีเขากลัวว่าถ้าเกิดเขาโอนเงินไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ของจริงๆไหมจะโดนหลอกหรือเปล่านะคือยังลังเลนะกลุ่มที่สามก็คือที่กดเข้าไปเนี่ยคือเขารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเปิดร้านขายรองเท้าอย่างเงี้ยนะเขาคลิกเข้าไปเพราะสนใจในเรื่องของตัวรองเท้าแต่พอคลิกเข้าไปเนี่ยเขายังไม่เจอรองเท้าที่มันโดนใจเขาจริงๆยังไม่ตรงความต้องการของเขาจริงๆนะคะ เวลาคนที่คลิกเข้าไปเนี่ยนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณเชื่อไหมว่าคุณจะเจอคนกลุ่มที่อยู่ในสามกลุ่มนี้นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือพูดง่ายๆคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยมีคนคลิกเข้าไปนะมีคนคลิกเข้าไปเนี่ย หนึ่งร้อยคนจะเจอคนมากกว่าแปดสิบ ที่อยู่ในสามกลุ่มนี้ก็คืออยากได้อยากซื้อแต่ไม่พร้อมคือเอาง่ายๆคือไม่พร้อมจะสั่งซื้อสินค้าในตอนนั้นทันที นึกออกไหมคะซึ่งเมื่อคนอยู่ในสามข้อนี้นะคะอยู่ในเงื่อนไขสามข้อนี้เนี่ยเขาจะกดปิดหน้าเว็บของเรานะเพราะอาจจะไม่มีเงินก็ตามหรืออาจจะยังลังเลหรือว่าสินค้าตัวนี้ยังไม่โดนใจเนี่ยแต่เขาปิดหน้าเว็บของเราไปแล้วในขณะที่วันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าเราได้เสียค่าโฆษณาและเราได้เสียเวลาในการโปรโมทไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกัน มาดูให้เห็นชัดๆกันเลยนะวันนี้นะคะพยกตัวอย่างให้เห็นเลยคือวันนี้ถ้าเกิดเราลงโฆษณาแบบเสียเงินเราโปรโมทเองเนี่ยเสียเวลาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราทำให้มีคนเห็นโฆษณาของเราทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยคนนะคะจะมีคนคลิกอยู่แค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออ่ะมีคนคลิกจากที่เห็นหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะมีคนที่สนใจเนี่ยอยู่สิบคนคือคนคลิกเนี่ยสิบคน พอคนคลิกสิบคนปุ๊บเนี่ยนะคะจะมีแปดคนเนี่ย ที่อยู่ในเงื่อนไขสามข้อ อีกหนึ่งคนคลิกมั่วอีกหนึ่งคนซื้อเลยทันที วันนี้นะคะคุณกำลังทำงานหนัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อผลลัพธ์เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่หรือเปล่านะคะถ้าเกิดวันนี้เนี่ยเพอบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือที่จะทำให้คุณเนี่ยลงแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถสร้างผลลัพธ์เนี่ยได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คุณว่ามันน่าสนใจหรือเปล่า วันนี้มันอาจจะดูน้อยนะจริงไหมเอ้ยแบบโอ้ไม่เป็นไรคือมีอยู่ในเงื่อนไขสามคนสาม สามข้อเนี่ยแค่แปดคนเอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยลองมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเกิดวันนี้ค่ะมีคนคลิกเข้าไปยังเว็บไซต์ของคุณเนี่ยเสียค่าโฆษณาเรียบร้อย เสียแรงโปรโมทเรียบร้อยเนี่ยมีคนคลิกเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณเนี่ยทั้งหมด หนึ่งหมื่น คน อยู่ในเงื่อนไขสามข้อเนี่ย แปดพัน คนยังรู้สึกว่าน้อยอยู่ไหม ก็ไม่ละจริงไหมคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือที่ทำให้คุณเนี่ยลงแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเครื่องมือตัวนี้คืออะไร เครื่องมือตัวนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณมียอดขายและผลลัพธ์ที่เพิ่มขึ้นนะ เพิ่มผลลัพธ์ประหยัดเงินและประหยัดเวลา คือตัวนี้นะ Social Connect Pro ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัว Social Connect Pro เนี่ยค่ะทำงานอย่างไร เดี๋ยวพาไปดูของจริงเลย ไปดูเปิดโปรแกรมตัวเป็นเลย เพื่อจะให้เห็นให้เห็นภาพทั้งหมดได้อย่างชัดเจนนะ ตอนนี้ขอปรับเปลี่ยนหน้าจอไปเป็นหน้าเบราว์เซอร์นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้พอมาอยู่ที่หน้าเบราว์เซอร์ Firefox เรียบร้อยนะคะ ก็จะเปิดมาที่อันนี้จะเป็นหน้า ถ้าเกิดเป็นของคุณเนี่ยก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็นหน้า sale page หรือเป็นหน้าขายของของคุณนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเว็บ e-commerce ก็ได้ เป็นเว็บตะกร้าสินค้า หรือเป็นเว็บอะไรก็ได้ ซึ่งเราสามารถฝังโค้ดแบบนี้ได้ทุกที่นะคะ เอ่อ ตัวโปรแกรม Social Connect Pro เนี่ย พูดง่ายๆมันก็คือตัวโปรแกรมติดตามผลลูกค้านั่นเองนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละเราสามารถฝังโค้ดปุ่มแบบนี้เอาไว้ที่หน้าเว็บไซต์ของเราตรงไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้นะคะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าตาปุ่มแบบนี้ก็ได้ จะเป็นปุ่มเป็นรูปที่เราต้องการก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะให้ลูกค้าเนี่ยมากดลงทะเบียนนะเพื่อรับข่าวสารจากเรา หรือว่าโอเคคุณอาจจะทำให้เพื่อให้มีอัตราการคลิกสูงๆ หรือลงทะเบียนสูงๆเนี่ยคุณอาจจะแจกของฟรีอะไรก็ได้นะคะ เช่นไม่ต้องเป็นของที่มีค่าใช้จ่ายสูงเสมอไป คุณอาจจะทำเป็นอีบุ๊กเล่มเล็กๆออกมาที่เป็นอีบุ๊กที่ให้ข้อมูล หรือว่าให้ความรู้ในเรื่องของตัวสินค้าของคุณก็ได้นะคะ ก็ทำให้อัตราการคลิกลงทะเบียนเนี่ยสูงๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีคนกดเข้ามาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน คนเนี่ย เขาอาจจะไม่ซื้อในทันที แต่เราสามารถให้เขาลงทะเบียนเพื่อรับข่าวสารกับเราก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจะไปกดให้ดูเลยว่าพอกดปุ๊บจะเป็นยังไงนะ เมื่อลูกค้าของเราเข้ามาเนี่ย เขาไม่ซื้อเนี่ย แต่เขาก็กดลงทะเบียนรับอีบุ๊กฟรี หรือกดทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อรับข่าวสารจากเรา พอเขากดปุ๊บนะคะ พอกดปุ่มปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอกดปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น อ่า พอกดปุ๊บนะจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ก็คืออันนี้นะ อันนี้ก็คือจะเป็น เป็นตัว ตัวหน้าที่เป็นแอปที่เรากดเมื่อกี้นั่นเองนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ย พอลูกค้าของเราเนี่ยกดตกลงนะคะ กดตกลงปุ๊บเนี่ยนะ มันก็จะ redirect ไปนะคะ จะ redirect ไปทันที เอาง่ายๆคือลูกค้าของเราเนี่ยนะคะ เน็ตช้านิดนึง คือลูกค้าของเราเนี่ยไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรของเขาทั้งสิ้น คือแค่กดปุ่มเดียว กดคลิกเดียว เขาได้ลงทะเบียนกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ คือมัน redirect ช้ามากเลย สักครู่นะคะ เน็ตที่นี่ช้านิดนึง วันนี้ โอเคมาละ เสร็จปุ๊บนะคะ อันนี้คือหน้าที่ที่เพอร์เซตเอาไว้ให้มัน redirect มานะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยพอลงทะเบียนปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถให้ลูกค้าที่กดคลิกตรงนี้เนี่ย เด้งไปที่หน้าไหนก็ได้ อาจจะเป็นไปหน้าที่ไป offer พิเศษของเรา หรือว่าไปหน้าไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ พอเขากดลงทะเบียนปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Facebook นะคะไปดูกันที่ Facebook ของลูกค้าที่ลงทะเบียนเมื่อกี้นะคะ กดปุ๊บตรงนี้เลย เห็นไหม ก็จะมีแจ้งข่าวสารตรงนี้ด้วย คุณเงินหาได้ทำการลงทะเบียนรับข่าวสาร Social Connect Pro เรียบร้อยค่ะ คลิกเพื่อไปที่หน้าสั่งซื้อทันที นี่คือเขาพอลูกค้าของเราเนี่ยคลิกตรงนี้นะคะ เมื่อเขาคลิกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เขาจะถูกเด้งไปที่หน้าขายสินค้าของเราทันที หรือว่าลิงก์ไหนก็ตามที่เราต้องการให้เขาไปถึงเนาะก็คือหน้านี้เมื่อกี้ อันนี้คือลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ พอลูกค้าลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยนะคะ เราจะสามารถทำอะไรกับลูกค้าที่ลงทะเบียนได้บ้างนะ เดี๋ยวจะพาไปดู โอเค อันนี้นะคะ จะเป็นหน้าระบบหลังร้านของเรานะคะ ลูกค้าทุกคนที่ได้สมัคร Social Connect Pro เนี่ย จะมีรหัส username ส่วนตัวแล้วก็ password ส่วนตัว เพื่อจะสามารถทำการล็อกอินเข้าไปได้นะคะ พอเรากดทำการล็อกอินเข้าไปที่ระบบหลังร้านปุ๊บนะคะ เราไปดูกันเมื่อกี้นะ มีคนลงทะเบียนถูกไหมคะเงินหา .com เนี่ยได้ลงทะเบียนเรียบร้อย อ่า ก็จะมีอีเมลแถมมาด้วยทุกอย่าง คือจะบอกเลย location ของคนนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะส่งข้อความหาลูกค้าคนนี้หรือใครก็ตามที่ลงทะเบียนเนี่ยได้ในทันทีนะคะ ตรงนี้คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะส่งไปหาทุกเพศเลย หรือเราจะส่งไปเฉพาะผู้ชายเท่านั้น เราก็กดตรงนี้นะ หรือจะส่งหาผู้หญิงเท่านั้น เราก็กดตรงนี้ แต่อันนี้จะส่ง to all กด yes นะคะ location คือเลือกได้ว่าเราจะส่งหาลูกค้าที่ลงทะเบียนเนี่ยที่อยู่ประเทศไหนๆเท่านั้นก็ได้นะ จะเลือกประเทศไทยประเทศเดียวก็ได้ หรือจะส่งไปทุกๆประเทศเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะคือเราสามารถส่งข้อความหาคนที่ลงทะเบียนกับเราเนี่ยนะคะ ไปทาง notification ตรงนี้ก็คืออะไร ตรงนี้ notification ก็คือตรงนี้ค่ะ ส่งไปหาตัวอ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้ปิด Facebook ไปแล้วนี่นะ เปิดใหม่แป๊บหนึ่งโอเค ตรง notification เนี่ยก็คือตรงลูกโลกตรงนี้นะคะ ทุกๆ ครั้งเนี่ยที่เราส่งข้อความออกไปเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้เลย คือบางทีเนี่ยลูกค้าของเราเนี่ยอาจจะเปิดอีเมลไม่บ่อย แต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนเปิด Facebook กันทุกวัน จริงไหมคะ เราสามารถแจ้งข่าวสารมาหาลูกค้าของเราเนี่ยตรงนี้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวจะทดสอบส่งให้ดู ทดลองส่งให้ดู อันนี้เราจะส่งแบบ notification นะคะ หรือว่าจะส่งเป็นอีเมลก็ได้ หรือจะส่งทั้งสองอย่างเลยก็ได้ อันนี้จะส่งเป็นเป็นแบบแจ้งเตือนทาง Facebook ก่อนนะคะ อันนี้เราก็เลือกเรียบร้อย โอเค ส่งเลย อันนี้ก็ทดสอบ อุ้ย พิมพ์ผิด ตรงนี้นะคะเราสามารถใช้แท็กได้ใช้แท็กคือยังไงก็คือ ใช้เป็นแท็กอย่างเงี้ยเป็นเราอยากจะส่ง เป็นแท็กชื่อ name อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะเป็นชื่อของของลูกค้าคนนั้นที่ลงทะเบียนกับเรานะคะทดสอบระบบ name แบบนี้นะก็คือจะเป็นชื่อของแต่ละคนที่ลงทะเบียนกับเราเรียบร้อยนะคะเสร็จปุ๊บลิงก์ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะให้เขาเนี่ย redirect ไปที่ไหนโอเคอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจะให้เขามาถ้าเกิดว่าเขาคลิกลิงก์เนี่ยให้เขามาที่หน้าฟังเพลงหน้านี้ละกัน เราก็ใส่ลิงก์ตรงนี้ลงไปป้าบลงไป เราสามารถตั้งเวลาส่งได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องตั้งเป็นเดี๋ยวนี้เท่านั้นเราสามารถตั้งเป็นเซตเป็นเวลาที่เราเซตที่จะส่งได้ว่าจะส่งไปวันไหนเดือนไหนปีไหนเวลาเท่าไหร่สามารถเซตได้นะคะแต่นี่เราจะส่งทันที โอเค ปุ๊บนะคะเราจะต้องการส่งส่งข่าวสารหาลูกค้าที่ลงทะเบียนปุ๊บเรากด send เลย อ่าพอกด send นะคะ เรียบร้อยรอระบบ run นิดนึง อ่าส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราเรามาเปิดดู นี่ นี่เห็นไหมคะตรงนี้มันก็จะขึ้นเรียบร้อยเห็นไหม Social Connect Pro ทดสอบระบบเงินหาเงินหาคือชื่อชื่อชื่อ Facebook ของเราเนี่ยเห็นไหมจะเป็นชื่อเงินหาจะเป็นทดสอบระบบ tag name ใช่ไหมก็เป็นเป็นทดสอบระบบเงินหาแบบนี้พอเขาเปิดมาปุ๊บคือมันจะขึ้นเป็นแจ้งเตือนตรงนี้เลยนะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอลูกค้าเราคลิกปั๊บตรงนี้ปุ๊บเนี่ย นะคะมันก็จะถูกลูกค้าของเราเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่หน้าที่เราต้องการให้เขาไปพอดีเนี่ยก็จะเป็นหน้าเพลงเมื่อกี้อ่าเห็นไหมคะหรือว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องการแจ้งเตือน แจ้งเตือนเป็นแบบ Facebook เราต้องการส่งเป็นอีเมลให้เขาเราก็สามารถมาส่งเป็นอีเมลได้นะคะแล้วก็เลือก เรียบร้อย เราก็ส่งเป็นอีเมลไปได้นะคะส่งอีเมลหาเขาซึ่งตรงนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวในระบบ เราจะมีวิดีโอสอนการทำงานการใช้งานแบบละเอียดนะคะหรือถ้าเกิดวันนี้เราไม่ต้องการหาส่งหาทุกคนเราต้องการส่งหาเพียงแค่ คนใดคนหนึ่งในระบบเท่านั้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะเป็นเลือกติ๊กนะอันนี้คือเพิ่งเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยก็คือมีลงทะเบียนคนเดียวเมื่อกี้ test ให้ดูนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการหาส่งข้อความหาใครโดยเฉพาะเนี่ยเราสามารถติ๊กเลือกแล้วก็ส่งข้อความหาคนคนนั้นโดยตรงได้ นะคะทีนี้เนี่ยตรงนี้ stat ตรงนี้เป็นการเก็บสถิตินะคะว่ามีคนคลิกนะคลิกไอ้ลิงก์แคมเปญของเราตรงนี้เนี่ย อ่าก็คือคลิกลิงก์ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดกี่คนนะคลิกลิงก์กี่คนแล้วก็มีคนที่ยอมรับเนี่ยลงทะเบียนเนี่ยกี่คนนะซึ่งเวลาที่ลูกค้าของเราเนี่ยคลิกปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะไม่คลิกยอมรับ บางคนอาจจะคลิกยกเลิกพอคลิกยกเลิกเนี่ยเราก็จะมีการ redirect ไปอีกหน้าหนึ่งได้เหมือนกันนะคะอยู่ที่หน้าที่เราเซตว่าเราต้องการเซตให้เป็นหน้าไหน ซึ่งระบบตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะส่ง การแจ้งเตือนหรือ notification เนี่ยไปทาง Facebook เนี่ยได้แบบไม่จำกัดโดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการจะส่งอีเมลเนี่ยนะคะ เราจะมีเซตไว้ให้อยู่แล้วเนี่ยต่อเดือนคุณสามารถส่งได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ฉบับฟรีทุกเดือนนะฟรีทุกเดือน แต่ถ้าเกิดว่าโอเคคุณใช้เกินกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ฉบับเนี่ยคุณเสียเพียงแค่ หนึ่งพัน ฉบับเนี่ยเสียเพียงแค่ หก บาทเท่านั้นเสียตามจริงนะคะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่สไลด์เหมือนเดิม โอเคค่ะ ตอนนี้กลับมาที่สไลด์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัญหาที่ได้รับการแก้ไขเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็คือการที่วันนี้เนี่ยเราใช้ตัวระบบตัวโปรแกรม Social Connect Pro เนี่ยมันทำให้วันนี้เนี่ยนะคะเวลาที่เราเสียไปในการโปรโมทโฆษณาของเรา หรือว่าเงินที่เราเสียไปในการลงโฆษณาเนี่ยมันไม่เสียเปล่านะคะ เวลาที่มีลูกค้าคลิกเข้ามาในหน้าเว็บเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ซื้อเนี่ยอย่างน้อยเขาได้ลงทะเบียนรับข่าวสารเอาไว้เนี่ยเราสามารถที่จะส่งนะคะส่งอีเมล หรือว่าส่งการแจ้งเตือนเนี่ยหาลูกค้ากลุ่มเป้าหมายตรงเนี้ยเมื่อไหร่ก็ได้ทุกๆ ครั้งที่เราต้องการ นะคะ มาดูกันว่า เราแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างโอเค ปัญหาแรกนะคะ คือวันนี้มีลูกค้าที่อยากได้อยากซื้อแต่ไม่พร้อมเรื่องเงินเนี่ยเพราะว่าวันนี้เขาไม่เห็นโฆษณาของเราเนี่ยตอนกลางเดือนตอนแกลบพอดีนะคะ เมื่อเขาไม่ซื้อเนี่ยแต่เขาลงลงทะเบียนรับข่าวสารเอาไว้เนี่ยพอถึงต้นเดือนปุ๊บเนี่ยเงินเดือนออกพอดีช่วงนี้กำลังอู้ฟู่นะคะ เราสามารถส่งนะคะ ส่งข้อความการแจ้งเตือนหรืออีเมลอีเมลเนี่ยหรือทั้งสองอย่างเนี่ยหาลูกค้าคนนั้นได้ทันทีนะคะ เป็น offer พิเศษว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีครีมกำลังลดราคานะ ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เขากำลังช็อปพอดีนะคะ มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขายได้มากขึ้น นะคะปัญหานี้แก้ไขเรียบร้อยนะคะมาดูปัญหาที่สองกันก็คือ วันนี้คนที่กดเข้ามาเนี่ยยังลังเลยังไม่มั่นใจในความคุ้มค่านะคะ เราสามารถที่จะส่งข้อความนะคะ หาเขาเรื่อยๆเนี่ยทั้งอีเมลทั้งการแจ้งเตือนเนี่ยหาเขานะคะเป็นวิดีโอนะคะ แนะนำ ตัวสินค้าของเราให้เขานะคะเกิดความมั่นใจมากขึ้นนะคะทำให้เขาเนี่ยโอเคมั่นใจว่าเฮ้ยเขาซื้อแล้วเขาได้ของชัวร์เขาซื้อแล้วหน้าเขาไม่พังแน่นอนเนี่ยนะคะเราสามารถส่งให้เขาได้ต่อเนื่องเลยนะคะปัญหานี้ได้รับการแก้ไขนะคะจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเขาก็โอเคที่จะซื้อสินค้ากับเรา นะคะปัญหาที่สามก็คือสินค้าตัวนี้ยังไม่โดนใจตรงกับความต้องการของเขานะที่แน่ๆคือวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดร้านขายรองเท้านะคะเรา ลูกค้าคนนี้เนี่ยมีการกดผ่านลิงก์ในการโฆษณาของเรานะคะเข้ามายังหน้าเว็บแต่ว่าพอเขากดเข้ามาเนี่ยเขายังรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันยังไม่ตรงความต้องการของเขามันยังไม่โดนใจ แต่สิ่งที่เรารู้มาอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือลูกค้าคนนี้เนี่ยเขาสนใจในเรื่องของรองเท้าผู้หญิงถูกไหมครับซึ่งพอเขากดลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยในอนาคตเนี่ยเรามีสินค้ารองเท้าแฟชั่นใหม่ๆตัวใหม่ๆของเราออกมานะคะเราสามารถส่ง offer หาเขาได้ทันทีที่เราต้องการนะคะเราสามารถส่งหาเขาได้ทันทีปุ๊บเนี่ยพอมีแบบใหม่ออกมาเขาอาจจะโดนใจเขาอาจจะชอบคู่นี้ก็ตัดสินใจซื้อได้นะคะนี่ก็เป็นปัญหาที่ได้รับการแก้ไขเรียบร้อย นะคะวันนี้คุณลองคิดดูนะถ้าเกิดวันนี้เรามี list นะคะ list เนี่ยกลุ่มลูกค้าที่ลงทะเบียนกับเรานะคะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สนใจ ในสินค้าของเราอยู่แล้วเนี่ย หนึ่งหมื่น คน นะคะ วันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องเสียเงินค่าลงโฆษณา และไม่ต้องเสียแรงในการโปรโมทเลย คุณเพียงแค่เซตค่าต่างๆนะคะ ในระบบเนี่ยเพียงแค่ ห้า นาที แล้วคุณยิงข้อความออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนหรือทางอีเมลนะ ออกไปยังคน หนึ่งหมื่น คนเนี่ยที่มีความสนใจในสินค้าของคุณอยู่แล้วเนี่ย คุณคิดว่าจะขายได้เท่าไหร่อะคะ มหาศาลจริงไหมมันยิงไปตรงกลุ่มเป้าหมายของเราโดยตรงเลย แล้วเขารู้จักเราเรียบร้อยแล้วด้วย ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้น คนสมัครเพิ่มขึ้น ทุกอย่างเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วเราจะมีกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ตลอดไปเลย หรือในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเลิกขายของร้านนี้ไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเรายังมีคอนแทคของคนกลุ่มนี้อยู่เนี่ย เราสามารถเปิดให้คนเนี่ยมาลงโฆษณากับเราได้ ถูกไหมคะ วันนี้อย่างเช่น โอเค วันนี้เนี่ยเรามีกลุ่มคนที่ต้องการใช้ซื้อรองเท้าเนี่ย หนึ่งหมื่น คนนะ เราปิดร้านขายรองเท้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะไปติดต่อร้านค้าที่เขาขายรองเท้าต่างๆเนี่ยให้มาลงโฆษณากับเราได้นะ อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการรองเท้าเนี่ย หนึ่งหมื่น คนเลย ใครๆก็อยากจะมาลงโฆษณากับเราจริงไหม นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อมาก็คือวันนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ คุณสามารถเลือกได้ว่านะคะจะใช้เวลาและเงินที่คุณมีเนี่ยนั่งโปรโมทซ้ำๆนะคะ จ่ายค่าโฆษณาให้ลูกค้าคนเดิมเนี่ย คลิกซ้ำๆ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยหลุดออกจากเว็บของคุณเนี่ยโดยไม่ซื้อนะ หรือวันนี้นะคะ คุณสามารถที่จะเลือกที่จะใช้เวลาที่มีค่าของคุณนะคะ เริ่มต้นโปรโมทนะคะ เริ่มต้นโปรโมท แล้วก็เริ่มเก็บ list ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะสามารถขายสินค้าเนี่ยเป็นพันๆชิ้นเนาะ โดยใช้เวลาในการเซตค่าต่างๆเนี่ยไม่ถึง ห้า นาทีนะ ที่สำคัญคือคุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินสักบาทในการยิงโฆษณาออกไปในแต่ละครั้ง ตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ ยิงกี่ครั้งก็ได้ประหยัดเงินประหยัดเวลาผลลัพธ์มากขึ้น วันนี้นะคะ อย่าลืมว่านะคะ สิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ ที่จะสร้างรายได้ให้คุณเนี่ย ไม่ใช่เว็บไซต์หรือแฟนเพจที่คุณมีด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดวันนี้คุณมีเว็บไซต์ เว็บไซต์เป็นตัวให้ข้อมูลถูกไหม แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณไม่สามารถหาคนเข้าเว็บไซต์ได้ ไม่สามารถหาคนที่สนใจในสินค้าของคุณเข้าเว็บไซต์ได้เนี่ย การที่มีเว็บไซต์มีค่าเท่ากับศูนย์ มันไม่สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้ จริงไหม หรือแม้กระทั่งวันนี้แฟนเพจก็ตามนะคะ วันนี้เนี่ยแฟนเพจเนี่ย ถ้าวันนี้คุณไม่มีคนติดตามแฟนเพจของคุณ ไม่มีคนที่จะเข้ามาสนใจสินค้าของคุณในแฟนเพจคุณเนี่ย นั่นหมายความว่าวันนี้ถึงมีแฟนเพจไปผลลัพธ์ก็เท่ากับศูนย์นะคะ หรือวันนี้เนี่ยโอ้โห คุณแบบลงทุนกับแฟนเพจมาก ลงลงโฆษณากับ Facebook นะ หาคนเนี่ยกดไลค์แฟนเพจเนี่ยเป็นแสนคนเลยลงงบเนี่ยเป็นเกือบจะล้านอยู่แล้วนะ เสียไปหลายแสน สอง สาม สี่แสน ปรากฏวันนึงเนี่ยทำปิดผิดกฎ Facebook ขึ้นมาเนี่ย Facebook ปิดแฟนเพจคุณเนี่ยโอ้โห อึ้งกิมกี ช็อกซีนีมาเลยจริงไหม ดังนั้นนะคะ วันนี้เนี่ย เราควรจะเริ่มเก็บ list เป้าหมายของเราตั้งแต่วันนี้นะสิ่งสำคัญที่ทำให้เราได้เงินหรือสร้างรายได้ให้เราเนี่ยไม่ใช่เว็บไซต์หรือไม่ใช่แฟนเพจที่คุณมีนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ list กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ติดตามเราต่างหากและพร้อมที่จะสั่งซื้อสินค้าของเราต่างหากนะคะนี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้เราเนี่ยอย่างแท้จริง นะคะซึ่งในวันนี้นะคะยังไงก็ตามนะคะรีบตัดสินใจที่จะเข้าร่วมใช้ระบบกับเรานะคะเพราะวันนี้เนี่ยเราเปิดระบบเนี่ยรองรับเพียงแค่สองร้อยผู้ใช้งานเท่านั้นนะคะเพื่อให้วันนี้ เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลลูกค้าผู้ใช้งานทุกท่านเนี่ยได้อย่างทั่วถึงนะคะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะคะที่เต็มเต็มแล้วเนี่ยก็คือเราจะปิดรับลงทะเบียนทันทีนะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหากคุณเนี่ยรู้สึกยังไม่มั่นใจนะแต่ว่าต้องการทดลองใช้ระบบเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยกดปุ่มลงทะเบียนเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงนะคะคุณสามารถที่จะ ลองใช้ได้เลยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะคะด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะคะเมื่อกดปุ่มเสร็จนะคะก็ล็อกอินเข้าสู่ Facebook ของคุณนะคะแล้วลองเช็คตรงลูกโลกแจ้งเตือนของคุณดูแล้วก็ลองเช็คอีเมลของคุณนะคะว่ามีอะไรส่งหาคุณบ้างนะคะอย่างนั้นตอนนี้นะคะอย่ารอช้านะคะไปลองเล่นกันเลยสวัสดีค่ะ